เล่ามังงะเทวดาหน้าโฉดเล่มที่ สิบ บทที่ สี่สิบแปด ความรู้สึกของฮารุกะ พวกของเรียวโกะได้แต่ทำใจและรอฟังผลของการประชุม อิคุโนะบอกว่าจะรีบไปถามพ่อเธอทันทีหลังจากจบการประชุม จู่ๆเรียวโกะก็รู้สึกว่าคิตาโนะอยู่แถวๆนี้ ทาเคฮิสะก็บอกว่าเพ้อเจ้อนะเขาโดนพักการเรียนคงไม่มาที่นี่หรอก อิคุโนะก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับเรียวโกะ ทาเคฮิสะบ่นว่าพวกเธอนี่ไร้สาระกันจริงๆนะเขาโดนพักการเรียนเมื่อวานวันนี้ก็เพิ่งวันแรกแถมเป็นวันตัดสินว่าเขาจะโดนไล่ออกหรือเปล่าก็มีแต่พวกโง่ๆเท่านั้นแหละที่จะเข้ามาโรงเรียนในสถานการณ์แบบนี้แล้วเขาก็หันไปเห็นคิตาโน่เดินผ่านหน้าพอดีจนตกใจพูดไม่ออกทุกคนหันไปเห็นคิตาโน่ที่ยืนอยู่ด้านหลังต่างก็ตกใจว่าทำไมเขาถึงเข้ามาที่โรงเรียนอิคุโนะก็ผลักคิตาโน่ล้มลงทาเคฮิสะโมโหและถามว่านี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยนั่นเป็นเพราะเธอเห็นครูเดินผ่านมาพอดีถ้าเธอไม่ทำแบบนี้ครูก็คงเห็นคิตาโน่แล้วอิคุโนะหันไปต่อว่าคิตาโน่นี่นายบ้าหรือเปล่าถึงกล้าเข้ามาในโรงเรียนตอนนี้มีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่ทำแบบนี้แล้วก็หันไปถามทาเคฮิสะว่านี่มันคำพูดของนายใช่ไหมทาเคฮิสะถึงกับอ้ำอึ้งเถียงไม่ออกเรียวโกะถามคิตาโน่ว่าเป็นอะไรไหมมีใครเห็นนายหรือเปล่าคิตาโน่ยังไม่ทันตอบอิคุโนะก็พูดต่อพวกเราชุมนุมหาทางช่วยนายอย่างน้อยก็คิดถึงความรู้สึกกันบ้างสิคิตาโน่ก็ตอบว่าขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงนะทาเคฮิสะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับแล้วก็หันไปบ่นอิคุโนะว่าเธอนี่ก็พูดตามใจไปเรื่อยนะทุกคนตกลงกันให้คิตาโน่ไปซ่อนตัวก่อนที่จะมีคนอื่นมาเห็นอีกในห้องประชุมครูหลายคนก็ถกกันว่าได้ยินข่าวว่าเป็นมีดใช่ไหมใช่แล้วละเราถึงได้มาประชุมกันไงครูชิราทาคิคิดในใจว่าเรื่องนี้ลำบากแล้วเพราะทุกคนเชื่อว่าคิตาโน่ทำร้ายครูแนะแนวการตัดสินอยู่ที่ครูฮารุกะกับครูแนะแนวอีกสองคนแต่หนึ่งในนั้นก็ดันเป็นครูคิชิดะที่มีความแค้นส่วนตัวกับคิตาโน่ยังไงคิตาโน่ก็ไม่น่าจะรอดเราเองก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยแล้วครูฮารุกะก็เดินเข้ามาครูในห้องประชุมต่างซุบซิบกันว่าเธอเนี่ยใจกล้ามากนะที่กล้าสู้กับคิตาโน่ครูชิราทาคิสังเกตว่าใบหน้าครูฮารุกะดูแปลกไปครูใหญ่รีบเปิดการประชุมทันทีหัวข้อวันนี้คือการไล่คิตาโน่เด็กม สี่ออกจากโรงเรียนครูใหญ่ก็พูดใส่ร้ายคิตาโน่ว่าทำเรื่องเลวร้ายหลายอย่างเป็นตัวอัปมงคลของโรงเรียนโดยเฉพาะการทำร้ายครูแนะแนวคนใหม่และพยายามทำลายหลักฐานแต่ยังโชคดีที่มีพยานเห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ครูใหญ่เชิญครูฮารุกะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอเธอลุกขึ้นพูดว่าเมื่อวานดิฉันคุยกับคิตาโน่สองต่อสองในห้องแนะแนวเขาหน้าตาน่ากลัวและไม่ฟังในสิ่งที่ฉันพูดทำท่าทางเป็นเล่นตลอดเวลาทำตัวขัดแย้งกับทุกอย่างที่ฉันพูดและในหลายครั้งดิฉันกลัวจนเกือบจะเป็นลมแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะตัดสินเขาได้หลังจากที่ดิฉันหมดสติไปก็จำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นดิฉันไม่อยากให้ไล่นักเรียนคนนี้ออกเพราะเรื่องที่ตัวเองจำไม่ได้หรอกค่ะครูใหญ่โมโหพูดว่า คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าโดนคิตาโน่ทำร้ายด้วยมีดครูฮารุกะตอบแผลนี้โดนเศษแก้วกาแฟที่ทำตกบาดค่ะและเรื่องที่ฉันเอามือขวามาป้องกันตัวเองทั้งๆที่ถนัดซ้ายเรื่องนั้นน่ะฟังดูแปลกนะคะครูฮารุกะเธอยืนหยัดพูดความจริงต่อหน้าการประชุมครูใหญ่หันไปบอกครูคิชิดะกับครูโลนว่าให้ช่วยพูดอะไรบ้างแต่ทั้งคู่กลับบอกมาว่าพวกผมไม่มีอะไรจะพูดครับจริงๆแล้วพวกเราก็ไม่ได้เห็นว่าคิตาโน่เป็นคนทำด้วยครับครูใหญ่ถามว่าพ่อไอ้คิตาโน่มาขู่ไว้ใช่ไหมล่ะครูคิชิดะก็รีบปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับเราเป็นครูแนะแนวจะยอมให้นักเรียนขู่ได้ยังไงครูใหญ่ก็ยังไม่ยอมถ้าอย่างนั้นเวลาพูดก็หันมาสบตากันหน่อยสิพูดให้หนักแน่นหน่อยสิครับนี่เป็นโอกาสที่จะไล่เขาออกนะครูคนอื่นๆเริ่มสับสนกับบรรยากาศในการประชุมและแล้วครูก็ลงมติกันว่าคิตาโน่ไม่มีความผิดในครั้งนี้เรียวโกะได้ยินผลของการประชุมเธอก็ดีใจมากบอกกับคิตาโน่ว่าพรุ่งนี้นายมาเรียนได้แล้วนะขณะที่กำลังพูดเสียงฉี่ก็ดังขึ้นเรียวโกะหันไปเห็นพวกคุโรดะกำลังยืนฉี่อยู่เธอก็โวยขึ้นมานี่มาทำอะไรกันตรงนี้น่ะก็นี่มันห้องน้ำชายนี่นาเธอต่างหากล่ะเข้ามาทำไมเรียวโกะก็เถียงไปว่าทำไมพวกนายชอบโผล่มาตอนที่ไม่มีใครต้องการด้วยเนี่ยก็พวกฉันจะมาเข้าห้องน้ำนี่พวกเธอพากันเสียสติไปหมดแล้วหรือไงเนี่ยทาเคฮิสะหันไปขอบคุณอิคุโนะแต่อิคุโนะก็ตอบว่าไม่ต้องมาขอบคุณหรอกฉันน่ะทำเพื่อตัวเองต่างหากผมรู้สึกว่าเคมีคู่นี้เข้ากันดีนะตอนนี้ครูฮารุกะตัดสินใจจะกลับไปที่คณะกรรมการการศึกษาเธอฝากให้ครูชิราทาคิดูแลคิตาโน่ต่อแต่ไม่ใช่ในเรื่องการไล่ออกหรืออะไรทำนองนั้นเพราะตอนนี้เธอมองว่าคิตาโน่เป็นเด็กดีและสุภาพอ่อนโยนครูชิราทาคิรับปากและกล่าวลาครูฮารุกะบทที่ สี่สิบเก้า อิคุโนะสารภาพเปิดฉากด้วยการต่อสู้ของอิคุโนะกับนักเรียนชายสี่คนเธอจัดการพวกนั้นลงได้ทั้งหมดอย่างง่ายดายในเวลาไม่นานต้นเหตุของเรื่องมาจากนักเรียนชายกลุ่มนั้นตามรังควานเด็กผู้หญิงสามคนพวกนั้นเห็นอิคุโนะเดินผ่านมาจึงคิดจะลากเธอเข้ามาให้ครบคู่แต่ก็จบลงด้วยการที่ทุกคนลงไปนอนกองอยู่กับพื้นเด็กผู้หญิงทั้งสามคนรอดจากเหตุการณ์ต่างพากันตกใจเมื่อเห็นอิคุโนะหันมองพวกเธอคิดว่าอาจจะถูกเรียกค่าคุ้มครองแต่เธอก็แค่เหลือบมองและก็เดินจากไปโดยที่ไม่พูดอะไรเลยที่ห้องม สี่ทับสิบสอง ห้องเรียนของอิคุโนะเพื่อนผู้หญิงในห้องเดินเข้ามาถามอิคุโนะถึงชุดนักเรียนที่เธอใส่อยู่ว่าเป็นของโรงเรียนไหนอิคุโนะเล่าว่าเป็นชุดจากโรงเรียนเก่าชื่อฮาคุโร่เพราะด้วยหน้าที่การงานของพ่อเธอทำให้เธอต้องย้ายโรงเรียนบ่อยๆหากจะซื้อชุดใหม่ทุกครั้งคงจะลำบากน่าดูเมื่อได้ยินแบบนั้นเพื่อนในห้องก็รู้สึกกังวลใจพวกเธอไม่อยากให้อิคุโนะย้ายโรงเรียนอยากให้เธอเรียนอยู่ที่นี่แต่เจ้าตัวเองก็ตอบอะไรแน่นอนไม่ได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพ่อของเธอระหว่างเดินออกจากห้องเรียนอิคุโนะเดินสวนทางกับทาเคฮิสะตอนแรกทั้งคู่ทำเป็นเมินใส่กันแต่ทาเคฮิสะก็พูดขึ้นว่านี่ไอ้บ้องอิคุโนะคิ้วขมวดและถามว่านายเรียกฉันเหรอก็ใช่นะสิต่อจากนี้ไป ฉันจะเรียกเธอแบบนั้นจำเอาไว้ด้วย และหลังจากนี้ฉันจะจับตาดูเธอตลอด จะไม่ให้มีช่องโหว่หรือโอกาสที่เข้าไปทำร้ายคุณคิตาโน่ได้อีก อิคุโนะเธอก็ตอบว่าโอเค ฉันเข้าใจแล้วและจะจำให้ขึ้นใจเลยทาเคฮิสะก็ทำหน้างงๆอิคุโนะพูดตอบแบบกวนๆว่าก็นายบอกว่าจะเฝ้าฉันใช่ไหมล่ะจะว่าไปแล้วนะคนอย่างคิตาโน่ก็น่าล้มให้ได้สักครั้งยังไงก็รบกวนฝากนายเฝ้าดีๆด้วยล่ะฉันขอร้องพูดเสร็จเธอก็เดินไปแล้วเธอก็ไปชนเข้ากับคุโรดะที่กำลังวิ่งมาคุโรดะโวยวายขึ้นทันทีโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เฮ้ยเดินยังไงของเธอเนี่ยอยากเจ็บตัวหรือยังไง
อิคุโนะไม่พูดพร่ำเตะเข้าไปที่ปากของคุโรดะทันทีเมื่อคุโรดะรู้ว่าเป็นอิคุโนะก็โอดครวญขึ้น
ทำไมต้องเป็นเธอด้วยเนี่ยยายบ้าตาล
อิคุโนะก็งงยายบ้าตาลนี่มันคืออะไรคุโรดะก็อธิบายว่า
ก็ย่อมาจากยายบ้าผมสีน้ำตาลไงเธอน่ะอย่าทำตัวเก่งให้มากนะถ้าฉันเอาจริงขึ้นมาแล้วก็เธอน่ะสู้ไม่ได้หรอกน่าจะบอกให้
จากนั้นเลือดกำเดาของอิคุโนะก็เริ่มไหลออกมาคุโรดะเห็นแบบนั้นก็หัวเราะสะใจ
เห็นไหมยายนี่เลือดกำเดาไหลด้วยดูสิหน้าจืดจืด
ลูกน้องคุโรดะก็พูดว่าแต่ของคุณคุโรดะไหลออกมาสองข้างเลยนะครับแล้วก็รีบชวนคุโรดะวิ่งไปกันต่อไม่งั้นอาจจะมีแข้งที่สองตามมาแน่ๆพูดเสร็จก็พากันวิ่งไปทันทีไม่นานนักคิตาโน่ก็เดินผ่านมาเห็นอิคุโนะยืนอยู่คนเดียวก็เลยเข้ามาทักและเขาก็เห็นเลือดกำเดาของเธอไหลเขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะอิคุโนะก็ตอบแบบชิวๆไม่มีอะไรหรอกฉันแค่เดินชนอะไรใหญ่ๆแถวเนี้ยคิตาโน่ก็ถามว่า
ไม่ได้พกผ้าเช็ดหน้ามางั้นเหรอ
อิคุโนะส่ายหัวของแบบนั้นน่ะฉันไม่พกหรอกนะคิตาโน่เขาก็ยื่นผ้าเช็ดหน้าของเขาให้อิคุโนะเธอก็ปฏิเสธด้วยความเกรงใจเดี๋ยวมันจะเลอะเลือดเอาเปล่าๆคิตาโน่ก็บอกว่าเรื่องนั้นน่ะมันไม่สำคัญหรอกนะรีบเช็ดก่อนดีกว่าอีกอย่างหนึ่งผ้าเช็ดหน้าพวกนี้มันสามารถเอาไปซักและมาใช้ต่อได้นะอิคุโนะรับไว้แล้วเธอก็พูดว่านายนี่ใจดีตรงกันข้ามกับหน้าตาจริงๆนะแถมยังแข็งแกร่งสุดๆจนเอาชนะพ่อฉันได้เวลาที่เห็นคนอื่นบาดเจ็บนายก็จะเข้าไปช่วยเสมอจากนั้นเธอก็บอกลาคิตาโน่เพื่อที่จะกลับไปเข้าห้องเรียนเมื่อวานเธอโดดเรียนมาทั้งวันวันนี้ต้องนั่งในห้องให้ครูเห็นซะหน่อยหลังเลิกเรียนเรียวโกะเจออิคุโนะพอดีจึงชวนเดินกลับบ้านด้วยกันทั้งคู่พูดถึงครูชิราทาคิพ่อของอิคุโนะเรียวโกะบอกว่าตอนเนี้ยนักเรียนดูจะรักคุณครูมากเลยนะเพราะเขาเป็นคนที่คุยง่ายสบายๆอิคุโนะก็ตอบแบบกวนๆว่าพ่อฉันเนี่ยเล่นละครตบตาคนอื่นเก่งจริงๆนะระหว่างเดินก็มีเพื่อนผู้หญิงในห้องตะโกนบอกอิคุโนะว่า bye bye นะอิคุโนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะและเด็กผู้ชายในห้องเดียวกันก็แซวเธอว่าคราวหน้าเธอมาเดทกับฉันนะฉันโดนต่อยห้าครั้งก็ยังทนไหวนะจะบอกให้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆในห้องจะรักอิคุโนะกันทุกคนเรียวโกะและเพื่อนของเธอก็พาอิคุโนะไปที่สวนสาธารณะที่เธอเคยสู้กับคิตาโน่ครั้งแรกเพราะวันนี้คิตาโน่ไม่ได้เดินมาด้วยไปถึงเธอก็เล่าเรื่องราวในตอนนั้นให้อิคุโนะฟังและบอกว่าที่ไม่อยากมาพร้อมกับคิตาโน่เพราะมาด้วยกันแล้วมันทำให้เธอเขินมีเรื่องหนึ่งที่เรียวโกะคาใจมานานเธอก็เลยตัดสินใจถามอิคุโนะไปตรงๆนี่อิคุโนะเธอคิดยังไงกับคิตาโน่หรออิคุโนะนิ่งไปแล้วตอบอย่างชัดเจนว่าชอบสิเขาทั้งอ่อนโยนแข็งแกร่งและก็น่าสนใจมากๆด้วยเรียวโกะกับเพื่อนของเธอก็ตกใจที่ได้ยินแบบนั้นอิคุโนะยังพูดต่อ เธอน่ะฉันก็ชอบนะยายตัวเล็กเพื่อนสนิทของเธอก็ด้วยอีตาบ้าผมทองขี้บ่นน่ะฉันก็ชอบตายักษ์คุโรดะฉันก็ชอบถึงจะโง่ไปหน่อยแต่ก็ตลกดีอีตาหัวแดงที่ชอบหาเรื่องฉันไม่หยุดฉันก็ชอบนะเพราะมันบ้าดีเพื่อนในห้องฉันก็ชอบทั้งหมดทุกคนเลยเพราะที่นี่ไม่มีใครกลัวฉันเลยต่างจากโรงเรียนเก่าที่ใครๆก็หลบหน้าฉันหมดทั้งๆที่มีข่าวลือว่าฉันเป็นอันธพาลแต่ทุกคนก็ยังคุยกับฉันแบบปกติเพราะแบบนี้แหละฉันถึงอยากอยู่ที่นี่ต่อเลียวโกะได้ฟังแบบนั้นก็เข้าใจเธอมากขึ้นทันทีเลียวโกะยังบอกอีกว่าเธอน่ะเหมือนกับคิตาโน่เลยนะแต่ตอนนี้หลายคนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเขาไม่ใช่คนเลวทันใดนั้นเองคิตาโน่ก็วิ่งมาอย่างร้อนรน
อิคุโนะเธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงตอนที่อยู่ในโรงเรียนวันนี้ฉันเห็นท่าทางเธอแปลกๆเลยไปถามเพื่อนในห้องของเธอเขาบอกว่าเธอจะย้ายโรงเรียนเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่า
อิคุโนะก็ตอบว่าตอนนี้งานของพ่อฉันเปลี่ยนไปแล้วพ่อฉันก็อยากอยู่ที่นี่ฉันก็ด้วยงั้นก็คงได้อยู่ที่นี่ต่อกันอีกสักพักนั่นแหละเธอพูดเสร็จก็ถามคิตาโน่ว่าแล้วที่นายวิ่งมาที่นี่เพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยนะสมกับเป็นนายจริงๆเลยบทที่ห้าสิบช่วงบ่ายของเหล่านักสู้เรื่องมันเริ่มต้นเวลาหลังเลิกเรียนของเย็นวันถัดมาจู่ๆหัวแดงก็เข้ามาท้าสู้กับคิตาโน่แต่ก็โดนเลียวโกะถีบหน้าเขาอย่างจังพร้อมกับด่าไปชุดใหญ่นี่ทำไมนายชอบหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเหมือนคนที่ไม่มีสามัญสำนึกเลยหัวแดงลุกขึ้นมาอย่างดื้อรั้นช่วยสู้กับฉันหน่อยเถอะนะเบอร์สองเพราะนอกจากนายแล้วฉันก็มองไม่เห็นใครอีกเลยอิคุโนะแทรกขึ้นมาว่านี่ไม่ยักกะรู้นะว่านายเป็นพวกไม้ป่าเดียวกันหัวแดงก็โต้ทันควันไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยเฟ้ยฉันน่ะอยากให้คนที่หน้าตาดุจดั่งปีศาจและเก่งกาจแบบนั้นน่ะอัดฉันให้เละเลยต่างหากล่ะอิคุโนะก็พูดต่ออ๋อที่แท้นายก็เป็นพวกซาดิสนี่เองมิน่าล่ะถึงได้มาขอสู้กับฉันตลอดหัวแดงก็รีบแก้ตัวฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นซะหน่อยจากนั้นก็หันไปหาเรียวโกะให้ช่วยบอกคิตาโน่มาสู้กับเขาหน่อยหรือจะพาไปเรียนต่อสู้ที่บ้านเธอก็ได้นะเพราะตอนนี้หัวแดงเขารู้สึกเศร้าที่วันก่อนเขาปอดแหกวิ่งหนีครูแนะแนวแก่ๆคนหนึ่งทุกคนก็รู้ทันทีว่าครูคนนั้นน่ะหมายถึงใครหัวแดงก็พูดต่อเห็นว่าเขาเคยฆ่าหมีกับฆ่าคนมาแล้วด้วยฉันเลยกลัวตั้งแต่ยังไม่ได้สู้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะขอร้องละถ้าไม่ใช่เบอร์สองอ่ะก็ต้องเป็นเฮโซเพราะเฮโซก็น่าโหดและดูท่าทางเหมือนจะเป็นคนเลวอีกด้วยนะเลียวโกะก็สวนขึ้นนี่ปากดีจังเลยนะพูดถึงพ่อฉันแบบนั้นได้ยังไงกันหัวแดงก็ตื้อขอร้องอยู่อย่างนั้นอิคุโนะก็ช่วยพูดจนเลียวโกะเริ่มใจอ่อนเธอก็บอกว่างั้นฉันจะบอกพ่อให้เฉยๆนะอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากเลยนะตัดภาพมาที่บ้านของเลียวโกะพ่อของเธอตอบตกลงอย่างง่ายดายไปพาเขาเข้ามาได้เลยเลียวโกะก็ถามทำไมตอบตกลงง่ายจังเลยล่ะคะปกติพ่อจะปฏิเสธไม่ใช่หรอก็ลูกเป็นคนขอเองไม่ใช่หรือไงล่ะแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งต้องพาไอ้หน้าปีศาจคนนั้นมาด้วยฉันได้ยินข่าวว่ามันเก่งมากๆก็แค่อยากรู้ว่ามันจะเก่งแค่ไหนเท่านั้นเองแหละเลียวโกะเธอก็เดินออกมาบอกกับเพื่อนๆว่าขอโทษนะพ่อฉันน่ะเขาไม่โอเคน่ะแต่อิคุโนะก็จับพิรุธได้ทันทีเพราะเลียวโกะเป็นคนที่โกหกไม่เก่งเลยเลียวโกะเธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังหัวแดงที่ได้ยินแบบนั้นก็เดินเข้าไปขอร้องคิตาโน่ให้ยอมเข้าไปด้วยคิตาโน่ที่ปฏิเสธคนไม่เป็นก็ตอบตกลงไปในทันทีเพราะเขาดันเข้าใจผิดว่าเป็นการฝึกการต่อสู้ธรรมดาและไหนๆก็มาด้วยกันแล้วและเมื่อเดินเข้าไปคุณเฮโซเห็นคิตาโน่มาด้วยทันที เขาก็คิดในใจว่านี่คงไม่ได้ไปตามตัวมาสินะเข้ามาพร้อมกันเร็วแบบเนี้ยน่าจะเดินกลับมาด้วยกันนั่นแหละหัวแดงพูดขึ้นเฮ้เฮโซรบกวนด้วยนะคุณเฮโซพยักหน้างั้นไปเลือกชุดตรงนั้นได้เลยหัวแดงก็ตอบสั้นๆเออคิตาโน่กับหัวแดงเปลี่ยนชุดเสร็จเลียวโกะเองเธอก็เปลี่ยนชุดด้วยเผื่อจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแต่ชุดของคิตาโน่ก็ดันหลวมเกินไปก็ต้องใส่ทั้งอย่างนั้นเพราะไม่มีตัวเลือกมากนักคุณเฮโซคิดในใจได้เวลาแก้แค้นแล้วสินะเพราะการบาดเจ็บในสำนักต่อสู้มันไม่ผิดกฎหมายและฉันน่ะจะรวบยอดในวันประชุมผู้ปกครองด้วยเลยแล้วกันเลียวโกะก็เดินเข้าไปช่วยจัดชุดให้คิตาโน่กระชับขึ้นพร้อมเตือนคิตาโน่ว่าอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวนะอิคุโนะหันไปพูดว่าแหมเหมือนคู่รักตอนแต่งงานกันใหม่ๆเลยนะเลียวโกะก็สวนกลับไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยทำแบบนี้ออกจะบ่อยหัวแดงที่พร้อมสุดๆก็เข้าไปหาคุณเฮโซแต่เขากลับกลัวขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของคุณเฮโซตอนนี้คุณเฮโซกำลังโกรธเพราะได้ยินสิ่งที่ลูกสาวพูดเมื่อเห็นทุกคนพร้อมแล้วคุณเฮโซจึงประกาศขึ้นขั้นแรกคือการฝึกแบบจับคู่จริงๆนั่นคือ step สุดท้ายของการฝึกเลียวโกะจึงแย้งขึ้นยังไม่ได้สอนพื้นฐานเลยนะคุณพ่อนี่กำลังคิดอะไรกันอยู่แน่เนี่ยคุณเฮโซจึงจำใจเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานและให้ทุกคนทำตามหัวแดงก็โวยขึ้นฉันน่ะเคยเรียนพวกนี้มาเยอะแล้วข้ามๆไปเถอะแต่พอได้เห็นสายตาอันดุดันของคุณเฮโซก็รีบเปลี่ยนใจทำตามทันทีหัวแดงหันไปบอกคิตาโน่ว่านายเองก็ต้องทำตามด้วยนะถึงจะไม่ชอบขี้หน้าเฮโซก็เถอะคิตาโน่ก็รีบปฏิเสธ
ฉันเปล่านะ
จากนั้นคุณเฮโซก็เข้าไปท้าลูกสาวตัวเองต่อสู้เพราะช่วงนี้เลียวโกะเองเธอก็ไม่ค่อยเข้ามาฝึกเลยเลียวโกะรับคำท้าแบบไม่ค่อยเต็มใจทั้งสองคนเริ่มฝึกกันแต่เฮโซกลับลงมือแรงเกินคาดทั้งๆที่บอกกับเลียวโกะว่าจะฝึกแบบเบาๆสุดท้ายก็ใช้ท่าไม้ตายโคบุจิตสึฝ่ามือทะลวงหัวใจใส่เลียวโกะจนเธอล้มลงเฮโซหันไปหาหัวแดงกับคิตาโน่เท่านี้ฉันก็จะฝึกให้พวกแกแบบไม่ต้องเกรงใจแล้วสินะบทที่ห้าสิบเอ็ดเผชิญหน้าโคบุจิตสึสายโคอิโซเพื่อนของเลียวโกะกับอิคุโนะรีบเข้าไปดูอาการของเลียวโกะที่นอนแน่นิ่งอยู่หัวแดงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงกึ่งชมเชยกึ่งเย้าแหย่สุดยอดมากเลยนะเฮโซใส่ชุดฝึกแล้วดูมีพลังขึ้นมาเยอะเลยนะถึงขั้นที่เล่นงานลูกสาวตัวเองจนสลบแบบเนี้ยมันไม่ธรรมดาเลยคุณเฮโซก็เลยสวนกลับแบบทันควันว่านี่จะบ้าเหรอท่าที่ฉันใช้เมื่อกี้มันแค่หยุดการเคลื่อนไหวชั่วคราวมันปลอดภัยกว่าการโดนต่อยจนสลบเยอะหัวแดงเดินเข้ามาตบบ่าเบาๆในเมื่อเจ้าตัวไม่ได้เจตนาก็ต้องพิจารณาลดหย่อนโทษในข้อหาประมาทเลินเล่อต่อวิชาชีพแล้วล่ะแม่ไอหัวแดงนี่มันปั่นไม่เลิกจริงๆนะขณะที่อิคุโนะกับเพื่อนของเลียวโกะกำลังดูอาการของเธออยู่คิตาโน่ก็เดินเข้าไปก้มลงแนบหูฟังเสียงหัวใจของเลียวโกะแล้วเขาก็พูดขึ้นว่า
ขอโทษนะ ฉันไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยนะ แค่อยากรู้ว่าเธอหายใจอยู่หรือเปล่า
เพื่อนของเลียวโกะก็รีบบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแม้แต่ตัวเลียวโกะเองเธอก็คงไม่ว่าอะไรหรอกนะแล้วเธอก็รีบหยุดพูดเพราะกลัวว่าคุณเฮโซจะได้ยินแต่ตอนนี้มันก็ไม่ทันซะแล้วคุณเฮโซยืนอยู่ด้านหลังด้วยสายตาที่เดือดผุดๆหัวแดงเดินเข้ามาหาคุณเฮโซแล้วบอกว่าเรามาเริ่มกันสักทีเถอะเฮโซ พูดไม่ทันจบก็โดนหมัดตะปูสิบดอกอัดใส่จนปลิวไปติดผนังสลบคาที่ไปอีกคนตอนนี้ก็หมดตัวป่วนแล้วคุณเฮโซก็หันมาทางคิตาโน่ตั้งการ์ดต่อสู้สักทีสิให้เกียรติชุดที่ใส่หน่อยมันคือชุดแห่งการเริ่มต้นเลยนะคิตาโน่ก็ถอนหายใจเบาๆก่อนที่จะยกมือขึ้นมาตั้งการ์ดคุณเฮโซพุ่งใส่ด้วยหมัดแห่งความโกรธแต่ไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนแรงแค่ไหนคิตาโน่ก็หลบได้หมดเพราะว่าเทคนิคการหลบหลีกของคิตาโน่นั้นมันเวลตันไปแล้วหมอนี่หลบได้หมดนี่มันไม่ใช่ปีศาจธรรมดาแน่ๆถ้าเป็นปีศาจธรรมดาคงโดนซัดไปแล้วคุณเฮโซคิดในใจก่อนจะงัดไม้เด็ดออกมาหมัดพิฆาตปีศาจหมัดกระแทกเต็มแรงแต่ดันเกี่ยวเสื้อย้วยๆของคิตาโน่แทนทำให้เขาล้มลงไปกับพื้นดูเหมือนว่าจะโดนจังๆแต่จริงๆแล้วเกี่ยวเอาชุดที่หลวมเกินไปแค่นั้นเองคิตาโน่เขาก็ลุกขึ้นและพยายามจะบอกให้หยุดการต่อสู้ครั้งนี้แต่คุณเฮโซก็ไม่ยอมฟังเข้าไปโจมตีแบบต่อเนื่องด้วยชุดท่าไม้ตายที่มีชื่อสุดประหลาด
ทิมหมัดธรรมนำพระขันฟันความชั่ว
ฟาดส้นเท้าไม้กางเขนฮาเลลูยาสแมชตีให้แตกละเอียดอิคุโนะกับเพื่อนของเลียวโกะก็ต่างพากันงงว่านี่มันชื่อท่าอะไรกันเนี่ยจู่ๆคิตาโน่ก็สะดุดขากางเกงของตัวเองแล้วล้มไปข้างหน้ามือก็ดันฟาดเข้าหน้าของคุณเฮโซเข้าเต็มๆคุณเฮโซก็โมโหและเดือดดาลแบบสุดๆพุ่งเข้าใส่คิตาโน่ด้วยความคลั่งทันใดนั้นเลียวโกะที่ฟื้นขึ้นมาก็จับขากางเกงของพ่อตัวเองแล้วก็ชากจนเขาล้มลงและเลียวโกะก็โวยใส่พ่อของเธอว่าพ่อใช้ท่าไม้ตายใส่ลูกสาวแท้ๆของตัวเองได้ยังไงหนูเกือบตายไปจริงๆแล้วนะคุณเฮโซพยายามลุกขึ้นแต่ก็ล้มลงอีกครั้งสุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับความจริงเขาแพ้ต่อการรวมพลังของลูกสาวกับว่าที่ลูกเขยบทที่ห้าสิบสองวันอาทิตย์ที่งดงามของคุรุดะคุรุดะก็เดินไปบ่นไปตามทางว่า
วันนี้ก็ผ่านไปอีกวันโดยที่ไม่มีอะไรดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงเรานี่มันอยู่ไปวันๆจริงๆ
แล้วเขาก็เผอิญไปเจอกับหัวแดงจึงทักว่า
ว่าไงแล้วหัวแดงสบายดีบ่
หัวแดงหันมาตอบว่าว่ายังไงขาใหญ่คุโรดะตกใจที่หน้าหัวแดงมันเละอย่างนั้นก็เลยถีบเข้าให้ทันทีและเขาก็คิดว่าหัวแดงคงโดนอิคุโนะอัดมาแน่ๆแต่หัวแดงก็รีบบอกว่าอย่าพูดบ้าๆแบบนั้นนะถึงฉันจะแพ้เยนั่นจริงๆอ่ะฉันก็ไม่เละขนาดนี้หรอกนี่ฝีมือคุณเฮโซต่างหากแล้วเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังแล้วบอกว่าฉันน่ะโดนหมัดเดียวปิวอัดผนังสลบคาที่เลยนะคุโรดะก็ไม่อยากจะเชื่อเลยถามย้ำไปว่า
เมื่อวานนี้แกไปที่สำนักโคอิโซแล้วแพ้มาแม่นบออย่ามาพูดเลวไหลนะถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ฉันไม่ยกโทษให้หรอกรู้ไหม
แล้วคุโรดะก็ได้รู้ว่าคิตาโน่ก็ไปด้วยเขาก็ยิ่งโมโหขึ้นไปอีกจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปดึงคอเสื้อหัวแดงขึ้นมาแล้วแทงเข่าเข้ากล่องดวงใจแบบเต็มแรงตัดมาที่คิตาโน่กับทาเคฮิสะกำลังเดินคุยกันเรื่องเมื่อวานทาเคฮิสะก็ถามว่าคุณคิตาโน่ชนะเฮโซมาเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฉันแค่ล้มแล้วมือดันไปฟาดเข้าหน้าโดยที่มันตั้งใจนะคุณเฮโซก็ล้มลงไปเลย
ทาเคฮิสะได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนี่ขนาดสู้เล่นๆยังล้มเฮโซได้เลยงั้นเหรอทันใดนั้นคุโรดะก็พุ่งเข้ามาชาร์จคิตาโน่ทันที
จริงหรือเปล่าครับตอนนี้คุณคิตาโน่กับหัวแดงได้เป็นศิษย์ของสำนักโคอิโซแล้วเออมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฉันแค่ไปฝึกวันเดียวเท่านั้นเองส่วนเรื่องของหัวแดงน่ะฉันไม่แน่ใจหรอกนะ
เลียวโกะเดินผ่านมาพอดีคุโรดะก็รีบวิ่งไปถาม
ไหนเธอบอกว่าที่สำนักโคอิโซไม่รับลูกศิษย์แล้วไง นี่มันแปลกเกินไปแล้วทำไมคนอื่นไปได้ฉันทำไมไปไม่ได้
และเขาก็ยังบ่นต่อไปอีกยาวเหยียดเรียวโกะเห็นคิตาโน่ก็หันเข้าไปทักว่าจะกลับแล้วหรองั้นกลับด้วยกันไหมเพราะตอนนี้เธอรำคาญคุโรดะแบบเต็มทนแต่คุโรดะก็ยังรั้นบ่นงาบๆอยู่อย่างนั้นเรียวโกะก็หันไปถามว่าสรุปนายต้องการอะไรกันแน่คุโรดะก็ตอบแบบมั่นใจว่าฉันต้องการไปเรียนที่สำนักเหมือนกับคนอื่นยังไงล่ะนี่มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานด้วยนะเรียวโกะเธอก็ถอนหายใจก็ได้ฉันจะบอกพ่อให้ละกันงั้นนายไปวันอาทิตย์นะเพราะว่าวันธรรมดาพ่อฉันไม่ค่อยอยู่บ้านหัวแดงก็เข้ามาเซาซีอยากจะไปอีกครั้งงั้นพวกนายก็ไปพร้อมกันเลยคุโรดะดีใจอย่างมากและคิดเข้าข้างตัวเองไปว่า
เราจะได้ไปที่บ้านผู้หญิงที่เราชอบในวันอาทิตย์เนี่ยมันช่างเป็นวันที่สวยงามและสดใสอะไรอย่างนี้นะ
เรียวโกะหันไปถามกับคิตาโน่ว่าทำไมดูเศร้าล่ะ
ฉันเสียใจกับเรื่องเมื่อวานที่ทำแบบนั้นกับพ่อของเธอ
เรียวโกะก็ปลอบใจคิตาโน่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะพ่อฉันน่ะจงใจทำร้ายเธอก่อนนี่เธอก็แค่ป้องกันตัวคุโรดะแอบถามทาเคฮิสะ
นี่คิตาโน่ไม่มีแผลเลยอ่ะแสดงว่าไม่ได้สู้กับเฮโซใช่ไหม
ทาเคฮิสะก็ตอบว่าสู้สิและชนะด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแถมไม่ได้เอาจริงด้วยนะคุโรดะคิดมโนเพ้อฝันในใจ
ไปล้มพ่อของผู้หญิงที่ตัวเองชอบถึงบ้านเนี่ยนะแบบนี้สาวต้องหมดรักแน่ๆอีกไม่นานเธอจะหันมามองฉันที่มุ่งมั่นฝึกฝนตลอดเวลาโอกาสของฉันน่ะมาถึงแล้ว
เมื่อถึงวันอาทิตย์คุโรดะกับหัวแดงไปที่สำนักโคอิโซคุณเฮโซก็ถามว่าไอ้คิตาโน่มันไม่ได้มาแล้วงั้นเหรอหัวแดงก็ตอบว่าก็เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่แล้วคงมาแค่วันเดียวนั่นแหละคุณเฮโซก็ถามต่อแล้วพวกแกได้ยินเรื่องการต่อสู้ฉันกับคิตาโน่ว่ายังไงล่ะก็ได้ยินมาว่าแค่หมัดเดียวก็ล้มได้แล้วแถมเขาไม่ได้จริงจังอะไรซะด้วยเขาว่าถือโอกาสแวะเข้ามาล้มเฉยๆคุณเฮโซได้ฟังและเคืองใจหนักขึ้นไปอีกคุโรดะมองหาเรียวโกะแต่ก็ไม่เจอคุณเฮโซก็พูดขึ้นว่าเริ่มการฝึกได้เลยวันนี้ฝึกแบบจับคู่คุโรดะก็งงมาถึงก็ให้สู้เลยเนี่ยนะไม่ได้มีการสอนพื้นฐานก่อนเหรอหัวแดงก็บอกว่าพวกเราน่ะไม่ได้สนใจเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วนี่แล้วเขาก็พุ่งเข้าไปแต่ก็โดนคุณเฮโซซัดกระเด็นกลับมาทันทีคุโรดะตกใจเห็นว่าหน้าของหัวแดงเละก็เลยกระทืบซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีนี่คุโรดะมันใช้ตรรกะอะไรของมันวะเนี่ยเห็นเพื่อนโดนอัดเลยต้องซ้ำหัวแดงยังไม่ยอมแพ้พุ่งเข้าไปอีกรอบแต่ก็โดนซัดกลับมาและโดนคุโรดะซ้ำอีกเหมือนเดิมจนหน้ากับหัวของเขาตอนนี้แดงไม่ต่างกันถึงแม้ตอนนี้ใจจะยังสู้แต่ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วเขาก็เลยล้มลงสลบไปตอนนี้ถึงคิวต่อสู้ของคุโรดะเขาก็เลยขออนุญาตถามคุณเฮโซว่า
ขอถามแบบโง่ๆเลยนะครับเรียวโกะอยู่บ้านไหมครับ
อ๋อตอนนี้ไม่อยู่หรอกออกไปข้างนอกกับเพื่อนนะแล้วแกถามทำไมคุโรดะก็พึมพำว่า
ออกไปข้างนอกกับเพื่อนในวันสำคัญแบบนี้เนี่ยนะ
มันวันสำคัญตรงไหนอะไรยังไงล่ะตั้งท่าต่อสู้ได้แล้ว
ผมมีเรื่องอยากจะพูดครับคุณพ่อครับกรุณายกลูกสาวให้ผมเถอะครับ
แล้วเขาก็พูดพร่ำเพ้อไปเรื่อยว่าความรักของเขากับเรียวโกะมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้คุณเฮโซถามว่าพูดจบหรือยังแล้วเขาก็เข้าไปซัดแบบไม่ไว้หน้าตัดภาพมาที่เรียวโกะกับคิตาโน่ทั้งสองคนนัดเจอกันพอเรียวโกะมาถึงก็ชวนเดินไปด้วยกันทันทีแต่ทั้งสองก็ดันหันไปคนละทางคิตาโน่เลยถามขึ้นว่าบ้านของเธอไปทางนี้ไม่ใช่หรอเรียวโกะหยิบตั๋วหนังขึ้นมาเราไปดูหนังกันดีกว่า
ไหนบอกว่าวันนี้จะไปขอโทษพ่อเธอไง
เลียวโกะก็พูดปัดไปว่าไม่เป็นไรหรอกอย่าไปคิดมากเลยวันนี้เราไปเที่ยวด้วยกันให้สนุกแบบที่ไม่ต้องมีเรื่องเครียดดีกว่านะทั้งสองจับมือกันและก็เริ่มเดินไปทันทีบทที่ห้าสิบสามเลียวโกะกับวันอาทิตย์แห่งการต่อสู้เลียวโกะกำลังนั่งรอคิตาโน่ที่ไปเข้าห้องน้ำก็มีผู้ชายอันธพาลกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาแซวว่ามาคนเดียวเหรอจ้าน้องสาวไปเที่ยวกับพวกพี่ไหมล่ะแต่เลียวโกะก็ตอบกลับว่าพอดีมีคนมาด้วยแล้วเขาไปเข้าห้องน้ำอยู่พวกนั้นก็ยังเซาซีไม่เลิกเธอก็เลยลุกขึ้นมาเตะปากหนึ่งในนั้นเข้าเต็มแรงแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามมีถึงสามคนและอีกสองคนยังไม่ยอมถอยเลียวโกะก็พยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้เพราะอยากให้มีวันดีๆกับคิตาโน่สักวันโดยที่ไม่มีเรื่องวุ่นวายแต่ทว่าเมื่อถูกตื้อหนักเข้าเธอก็เลยจัดส้นเท้าเข้าหน้าให้ทันทีเหลือเพียงหนุ่มเสื้อดำที่ยังไม่โดนขณะนั้นคิตาโน่ก็เดินออกมาจากห้องน้ำพอดีหนุ่มเสื้อดำหลบการโจมตีของเลียวโกะแล้วก็อ้อมไปล็อกตัวคิตาโน่ไว้เป็นตัวประกันคิตาโน่หันมามองหน้าชายคนนั้นทำเอาอีกฝ่ายตกใจขี้แทบพุ่งเลียวโกะอาศัยจังหวะนี้เตะเสยไปคางหนุ่มเสื้อดำจนล้มลงแล้วพวกอันธพาลรีบเพ่นทันทีทั้งคู่ถามไถ่กันด้วยความเป็นห่วงแล้วพากันรีบเข้าไปดูหนังก่อนที่มันจะฉายแต่พวกกลุ่มอันธพาลยังไม่ยอมแพ้หนุ่มเสื้อขาวที่เจ็บใจจากการโดนผู้หญิงซัดปากจนแตกเขายังคิดจะแก้แค้นถึงแม้ว่าเพื่อนอีกสองคนจะไม่อยากยุ่งเพราะกลัวคิตาโน่เลียวโกะเห็นว่ายังพอมีเวลาก่อนที่หนังจะเริ่มฉายจึงจะเดินไปซื้อเครื่องดื่มที่ตู้กดสินค้าและบอกให้คิตาโน่นั่งรออยู่ที่หน้าโรงหนังพวกอันธพาลก็โผล่มาทันทีหนุ่มเสื้อขาวก็เริ่มพล่ามตามสูตรแต่ก่อนจะได้ทำอะไรมากกว่านั้นเลียวโกะเธอก็แจกส้นเท้าแบบชุดแฮปปี้มิลให้แบบจุกๆแล้วเธอก็เดินกลับไปหาคิตาโน่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนุ่มเสื้อขาวเหมือนยังไม่อิ่มส้นเท้าที่จัดให้แบบชุดแฮปปี้มิลเขาก็ยังคงดื้อดึงหวังจะอัดเลียวโกะคืนให้ได้ระหว่างที่นั่งดูหนังด้วยกันเลียวโกะก็หันไปสังเกตว่าคิตาโน่ดูนิ่งๆก็เลยคิดในใจว่าไม่น่าเลือกหนังแอคชั่นแบบนี้เลยคิดว่าเขาจะชอบหนังแนวนี้ซะอีกแต่จริงๆแล้วคิตาโน่ก็แค่ตั้งใจดูเฉยๆพอดูหนังจบคิตาโน่ก็บอกว่าหนังสนุกดีนะทำให้เลียวโกะโล่งใจขึ้นมาแต่ก็ยังรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เลือกหนังรักตอนที่กำลังเดินกลับเลียวโกะก็เห็นพวกอันธพาลยืนดักรออยู่ด้านหน้ามีหนึ่งคนและด้านหลังสองคนเลียวโกะเธอก็คิดในใจขอเดทกับคิตาโน่แบบที่เป็นผู้หญิงปกติไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยและเธอก็บอกกับคิตาโน่ไปว่าฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะพอไปถึงพวกนั้นก็ตามเข้ามาทันทีแล้วก็เดินเข้ามาพามตามสเต็ปเลียวโกะที่อยากจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดก็เลยเปิดก่อนเหมือนเดิมพวกอันธพาลใช้วิธีสกปรกเข้ามารุมแบบสามคนและดึงผมเปียของเธอจนหลุดและล้มลงและดูเหมือนว่าตอนนี้เลียวโกะจะเจ็บขาหนุ่มเสื้อขาวที่มีความแค้นอยู่เต็มอกแต่ก็ดันชอบพามมากกว่าก็เลยยืนพามไปเรื่อยจะทำอะไรก็ไม่ทำแล้วจู่ๆหนุ่มเสื้อลายก็ปลิวลอยแล้วลิ้วขึ้นบนฟ้าไปเสื้อดำก็งงว่าอะไรกันวะนะหนุ่มเสื้อขาวก็เครียดแค้นก็หันไปโวยวายแต่ยังโวยวายไม่ทันจบก็ปลิวกระเด็นไปอีกคนหนุ่มเสื้อดำก็หันไปเห็นเงาอะไรไม่รู้แวบๆและเงานั้นก็พุ่งเข้ามาผลักเขาปลิวกระเด็นตามเพื่อนๆไปแล้วพวกอันธพาลก็พูดขึ้นว่าลางไม่ดีอีกแล้วไม่ใช่ละเลียวโกะตัดพ้อว่าเวลาได้อยู่ด้วยกันสองคนทีไร มักจะมีแต่เรื่องพวกนี้ตลอดเลย แล้วก็เป็นคิตาโน่ที่ต้องมาช่วยตลอด ไม่เคยได้อยู่ด้วยกันแบบสงบสงบสักที เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิด คิตาโน่จ้องหน้าของเรียวโกะไม่เคยเห็นเธอปล่อยผมมาก่อน เพราะเธอมักจะถักเปียตลอดเวลาที่ได้เจอกัน เรียวโกะก็เล่าว่าตอนที่เธอเด็กๆ แม่ของเธอชอบถักเปียให้ แต่แม่เธอก็จากไปตั้งแต่เธอยังเล็กมากๆ ความทรงจำที่หลงเหลือก็มีแต่ช่วงเวลาที่แม่ถักเปียให้ และตอนที่ถักเปียมันทำให้เธอรู้สึกสงบมาก เธอเลยชอบการถักเปีย เรียวโกะก็หันไปถามว่าคิตาโน่ไม่ชอบตอนที่ฉันถักเปียหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ไม่ว่าจะเป็นผมทรงไหนเรียวโกะจังก็เป็นเรียวโกะจัง แล้วก็ยังคงมีความสดใสล่าเริงเหมือนเดิม วันนี้ขอบคุณมากๆนะ อยู่กับเรียวโกะจังฉันสดชื่นขึ้นมาเยอะเลย ถึงแม้จะยังคิดมากเรื่องพ่อของเธอ แต่ก็สบายใจขึ้นเยอะ วันนี้เหมือนได้แบ่งความล่าเริงมาจากเรียวโกะเลยนะ
เรียวโกะก็ตอบว่าใช่ไหมล่ะความร่าเริงของฉันน่ะมีเพียบมันอาจจะแพร่กระจายออกไปรอบๆก็ได้นะแล้วเรียวโกะก็ชวนคิตาโน่กลับบ้านเพราะตอนนี้อาจจะมีคนบาดเจ็บรอเธออยู่ที่บ้านหนึ่งสองคนเล่มที่สิบก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับจบแบบสดใสเลยนะเล่มที่สิบเอ็ดจะเป็นยังไงฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ